สวัสดีค่ะ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจ้ะ พามาชมผักหวานหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ ที่ปลูกไว้เป็นผักหวานป่าจ้ะพี่น้อง ขออภัยนะคะ อัดคลิปแล้วนะคะ พอดีสะดุดนิดนึงนะคะเนาะ กะเลยได้มาบันทึกเสียงใหม่นะคะ พี่น้องจ้า นี่เป็นยอดอ่อนๆ ค่ะ ของปลายเดือนนะคะ กลางเดือนเนาะ กลางเดือนพฤษภาคมนะคะ พี่น้องจ้า เป็นผักหวานช่วงสุดท้ายนะคะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ที่ภูเขาหรือว่าผักหวานที่เฮาปลูกไว้นะคะ ปลายพฤษภาไปนี่ผักหวานก็สิบ่ค่อยจะมีแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ก็คือเจ๊ฟ้าก็เลยนะคะ เอามาฝากมาต้อนให้กับพี่ป้าน้าอาเฮาได้ชมได้เบิ่งกันว่ายอดผักหวานในช่วงเดือนพฤษภาคมก็จะออกยอดออกมายาวๆ ประมาณแบบนี้ล่ะค่ะ ยอดก็อวบๆ แนวนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าฝนก็ตกลงใส่นำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นผักหวานที่เฮาปลูกเองนะคะ อยู่ข้างเฮือนข้างซานนะคะ พี่น้อง แต่ว่านะคะ ผักหวานที่ปลูกเองกะหอมนะคะ คือผักหวานภู แกงกะแซ่บคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ส่วนมากทุกคนกะจะนิยมปลูกนะคะ แต่กะปลูกยากแน่น้อยนึงเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กว่าจะปลูกได้กะบ่แม่นของง่ายเนาะค่ะเนาะ ยอดก็งามงามเนาะจ้า เพราะว่าเฮาเก็บไว้แกงเอง เก็บไว้กินนะคะ ก็ให้ยอดยาวๆ แตกออกมาสุมสุแบบนี้ก็สามารถไปเก็บมาแกงได้จ้าพี่น้องจ๋า ผักหวานของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วน เอามาฝากมาต้อนมาให้กับพี่ป้าน้าอาทางนะคะ YouTube ได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ แนวใดก็อย่าลืมนะคะเด้อ อย่าลืมส่งพลังแฮงใจให้เจ๊ฟ้าแน่ เห็นว่ากะได้ ช่วงนี้กะนะคะ มาอัปเดตผักหวานเนาะค่ะเนาะ ให้กับทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันค่ะ แตกยอดงามเนื่องจากว่าฝนตกใส่ค่ะพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า